ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ไม่ทำไม่ได้อะไรเลย การสร้างรายได้บน Facebook นะครับ หลายๆท่านนะครับ ครั้งแรกที่ การสร้างรายได้บน Facebook เข้ามาเนี่ยคือไม่ได้อยู่ใน วงในหรือไม่ได้อยู่ในแวดวงของการสร้างรายได้ต่างๆ ไม่ว่าเป็นในส่วนของ YouTube นะครับ Shopee Lazada หรือ TikTok เนี่ยก็ปรามาสคนอื่นบอกว่านะครับการสร้างรายได้ใน Facebook บอกได้เลย มันไม่มีจริง มันเป็นไปไม่ได้ การเปิดโหมดมืออาชีพ มันจะทำให้คนอื่นมาแฮกข้อมูลเรา จะทำให้คนอื่นนะครับทำให้เราเนี่ยครับสูญเสียความเป็นส่วนตัว โน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และก็บอกให้คนอื่นไม่ทำนะครับ อันนี้เห็นเยอะมากเลย หลายๆท่านนะครับก็บอกว่าให้ไปปิดโหมดมืออาชีพไว้นะครับ หลายๆท่านทำมาสักพักบอกว่ามันไม่เข้าท่ามันไม่ดีปิดโหมดมืออาชีพไปเฉยๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับในเรื่องของการสร้างรายได้เนี่ยคือมันเห็นเป็นรูปธรรม มันเห็นเป็นรูปธรรม บางคนได้หลักพันต่อเดือน บางคนได้หลักหมื่น บางคนได้หลักแสน บางคนได้หลักล้านนะครับ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนใจนะครับ เปลี่ยนใจอยากจะเปิดโหมดมืออาชีพอีกครั้ง หรือต้องการที่จะสร้างรายได้บนอากาศอีกครั้ง แต่ไปปรามาสคนอื่นไว้เรียบร้อยแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นเขาจะว่าเราหรือเปล่าขออนุญาตบอกอย่างนี้นะครับ แม้แต่พระเทวทัตเองนะครับก็ยังกลับใจ แม้แต่องคุลิมาลเองก็ยังกลับใจนะครับ คือ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะครับ มันเปลี่ยนแปลง ความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นท่านทำไปเถอะครับ เพราะท่านยังไม่รู้ณขณะนั้นเวลานั้นนะครับ ท่านอาจจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับ มันสามารถที่จะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำและเป็นช่องทางที่ย้ำเป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดในโลกแล้วนะครับ ท่านไม่ต้องไปนั่งไลฟ์สดขายของ ถ้าท่านต้องการนะครับ อยากมีรายได้ TikTok ท่านจะต้องไปนั่งไลฟ์สดขายของนะ ท่านจะต้องนั่งพูด ท่านจะต้องไปรีวิวสินค้า ท่านทำเป็นไหม นะครับ ถามท่านว่าท่านทำเป็นไหม ถ้าท่านต้องการมีรายได้นะครับใน Shopee Lazada เนี่ย ท่านต้องไปนั่งไลฟ์สดวันหนึ่งวันละ ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง กว่า เอ ไอ มันจะเปิดค่าการมองเห็น ท่านมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องหลังบ้านไหม ในการตั้งค่าในเรื่องของเอ่อการเก็บเงินปลายทาง การตั้งค่าบัญชีต่างๆ โน่นนี่นั่นนะครับ ท่านมีสินค้าไหม หรือถ้าท่านไม่มีสินค้าท่านทำในเรื่องของ Affiliate เนี่ยเป็นไหมนะครับ รายละเอียดลึกๆมันปลีกย่อยเนี่ยมันเยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนการที่เราต้องการขายของ แต่ถ้าท่านใดที่เป็นแล้วอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับ ท่านใดที่อยากจะเริ่มต้นนี่ผมขอแนะนำครับ คือ Facebook นี่คือ มันง่ายที่สุดในโลกแล้ว ท่านทำคลิป ถามว่าท่านต้องตัดต่อคลิปไปไหมไม่จำเป็นนะครับ ท่านแค่ถ่ายวิดีโอเป็นถ่ายวิดีโอเป็นถ่ายคลิปเป็นในมือถือเป็นความรู้เบื้องต้นที่ทุกคนทำเป็นอยู่แล้วถ่ายเป็นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ทำคลิปเป็นได้ ท่านถ่ายรูปเป็นไหมแค่กดชัตเตอร์ถ่ายรูปท่านก็สามารถที่จะโพสต์ข้อความท่านสามารถที่จะโพสต์รูปภาพ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเกิดจากความรู้ขั้นพื้นฐานของท่านนะครับ มันสามารถที่จะขยับขึ้นไปเป็นการสร้างรายได้ได้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับเข้าใจนะครับ ท่านไม่ต้องละอายไม่ต้องไปบอกว่าเอ้ย ฉันไปปรามาสคนอื่นไว้ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะครับ กลัวเขาจะว่าอย่างโน้นอย่างนี้เหมือนกับว่าถมน้ำลายขึ้นฟ้าลดหน้าตัวเองอย่างนี้เป็นต้นไม่ต้องนะครับ ทุกคนมีข้อผิดพลาด ทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนใจได้ ในเรื่องของการที่จะมา support รายได้ให้กับครอบครัวของตนเองนะครับ มันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น และมันเป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดนะครับ ผมทำในเรื่องของออนไลน์นี่มานานนะครับ ช่องทางนี้คือช่องทาง Facebook นี่คือง่ายที่สุดในโลกแล้ว ฉะนั้นนะครับให้ท่านเริ่มเริ่มได้นะครับ ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย ถึงแม้ว่าท่านจะมีหน้าที่การงานดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ทำคู่กันไปด้วยครับ เพราะมันคือบทบาทของออนไลน์เนี่ยคือมันคือคอนเทนต์มันคือการแสดงเห็นไหมครับ ดารานักร้องนะครับ ออกมาให้ข่าวโน่นนี่นั่นขยับตัวนี้นั่น คือเขาโพสต์อะไรกับเขาก็เป็นเงินหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการด่าการงานอะไรก็แล้วแต่ <laughs> นะครับ ท่านก็เห็นอยู่ในโลกออนไลน์ท่านก็เห็นอยู่นะครับ มันไม่จบสักทีแต่นะครับ เราเข้าไปดูเขามีรายได้ เขามีรายได้เยอะกว่าเราอีกนะครับ เราก็ไปคอมเมนต์เขาว่าอย่างโน้นว่าอย่างนี้ไปสอนเขาอย่างโน้นทำอย่างโน้นทำอย่างนี้นะครับ นั่นแหละคือรายได้ที่เกิดจากการที่เราไปดูเขานะครับทำอย่างไรจะให้คนอื่นมาดูเราบ้างนะครับ มาดูเราบ้างเราก็จะมีรายได้นะครับ ฉะนั้นนะครับโลกออนไลน์เนี่ยโลกการสร้างรายได้ตอนนี้คือมันไปไกลมาก มันไม่จำเป็นต้องมีสินค้าท่านแค่มีครีเอทีฟมี เขาเรียกมีคอนเทนต์ท่านสามารถที่จะใช้คอนเทนต์เหล่านี้นะครับสร้างรายได้ให้ท่านได้ไม่ว่าจะเป็นโบนัสนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับการถ่ายทอดสดนะครับหรือนะครับโบนัสพิเศษของ Facebook มันมีให้หมดเลยนะครับ Facebook เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดแล้วนะครับการันตีได้เลยขยันมากได้มากขยันน้อยได้น้อยไม่ขยันเนี่ยคือไม่ได้อะไรเลย เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ